โอ้สวัสดีครับยอซิครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาต่อครับกับรีวิวจากเคียวริวเจอร์ครับโดยที่วันนี้ครับสิ่งที่เราจะทำกันครับก็คือเราจะนำ plezu-oh ครับแล้วก็เคียวริวจินครับหุ่นรบ2ตัวนี้ครับมาประกอบร่างเข้าด้วยกันครับให้กลายเป็นหุ่นเกือบร่างสุดยอดนะครับที่ออกมาในเรื่องนั่นก็คือ บาคุเรสึเคียวริวจินเองนะครับผมซึ่งบอกว่าเป็นหุ่นที่ตัวใหญ่มากๆครับแล้วก็เรียกได้ว่าการรวมร่างนี่อลังการมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมโอเคก็หลายคนอาจจะเห็นว่ามันแปลกๆนิดนึงเนอะก็คือส่วนแขนของเคียวริวจินตรงนี้ครับผมเอาแขนที่ไม่ได้ใช้ของตัว plezu-oh มาใส่แทนเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากเพราะงั้นครับวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้ก็จะมีนี่ครับบุนแพ็กกี้ครับ ตัวทีรามิโก้นะครับแล้วก็ plezu-oh ครับทั้งหมด3ตัวครับซึ่งหุ่นเวลารวมเนี่ยจะออกมาค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็เลยวันนี้จะอยู่ไกลจากโต๊ะนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าโอเคมาเริ่มประกอบร่างกันเลยครับเดี๋ยวที่โค้ดการประกอบร่างครับก็คือบาคุเรสึคามิสไกกันไปโอเค ก่อนอื่นเรามาจัดการในส่วนของ plezu-oh กันก่อนครับซึ่งก็ ถอดแขนนี้มาก่อนชึบแบบนี้นะ plezu-oh ครับจะแยกส่วนมาแทบทุกส่วนเลยนะครับแขนอีกข้างหนึ่งเราก็ ไม่แขนไม่ได้แยกนะครับเราจะดึงในส่วนของตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงหัวออกนะครับปิดกลับเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ดึงขาออกนะครับพร้อมสองข้างเลยนะครับส่วนแขนนี้ไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าเราจะนำแขนฝั่งนี้ครับมาใส่เข้าไปด้วยกันนะครับชึบแบบนี้นะซึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อนดีกว่าว่าเวลา plezu-oh เนี่ยติดแขนสองข้างนะครับจะหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยมีอะไรนะครับเราใช้แขนสองข้างนี้ครับแล้วก็สิ่งที่เราจะทำหลังจากนี้นะครับก็คือเราจะยกแขนมานะครับโดยที่เราจะหันฝั่งนี้ลงนะครับแล้วก็หันแขนมา แบบนี้ครับให้ฝั่งสีม่วงเนี่ยมาข้างหน้านะครับแล้วก็กางออกแบบนี้ ทั้งสองข้างนะครับผมโอเคเรียบร้อยจากนั้นก็ดึงพาสีเทาตรงนี้ออกนะครับลงมาที่ขาครับเราทำการแงะตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ยกพาสีดำตรงนี้ขึ้นแล้วก็ประกบกลับเข้าไปครับซึ่งจะเห็นว่า part ตรงนี้ครับจะเป็นรูนะสำหรับใส่แขนเพิ่มเข้าไปนะครับผมแล้วก็ยกมานะครับตรงนี้จะมีรูนะตรงนี้มีจอยนะเสียบเข้าด้วยกันครับชึบ ชึบแบบนี้นะครับ การเตรียมตัวของ plezu-oh ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งขอมาไว้ข้างนอกก่อนเนื่องจากชิ้นส่วนเนี่ยเยอะนะครับ ทีนี้ครับตัวเคียวริวจินของเราเนี่ยครับโอเคผมบอกเลยว่าสำหรับการรวมร่างครั้งนี้ครับจะต้องใส่พานีไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยต้องบอกว่าหุ่นอาจจะหักแบบแน่นอนเลยนะครับโอเคก็ถอดบุนแพ็กกี้ออกมาก่อนนะครับซึ่งบุนแพ็กกี้ครับจะใช้ในสภาพนี้แหละนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเอาลูกตุ้มออกก่อนแล้วกันชึบแบบนี้เนอะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็โอเคบุนแพ็กกี้ครับเดี๋ยวเราขอเก็บไปก่อนนะครับเนื่องจากอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับตัวเคียวริวจินนะครับโอเค เราขอจัดโต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเคียวริวจินครับผมสิ่งแรกที่จะทำครับก็คือ ดึงในส่วนของหัวออกนะครับแล้วก็ดึงปีกออกนะครับจากนั้นตัวปีกครับเราทำกลับให้เป็นหางเลยนะครับผม ก็คือใส่หน้ากากกลับเข้าไปเก็บแบบนี้ชึบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคทีนี้ต่อไปส่วนเคียวริวจินครับเราจะยกขึ้นมานะครับแล้วก็หมุน แบบนี้นะครับผมจากนั้นก็กางขาออกสักเล็กน้อย และส่วนขาครับเราจะนำ part นี้ใส่เข้าไปนะครับ โดยที่ใส่แบบตอนที่ประกบให้ plezu-oh เลย โดยการใส่เข้าไปที่จอยที่ขาของกาบูทิร่านะครับ ผมเพิ่งรู้ตัวนะ เมื่อกี้ผมพูดกาบูทิร่าเป็น ตัวอื่นนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ต่อไปครับ ส่วนนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามี part 2มีจอย2ตรงนี้เนาะเราจอย2ตรงนี้ครับ มาใส่ปิดที่แขนฝั่งที่กาบูทิร่าอยู่นะครับผมใช่เมื่อกี้ผมพูดเป็นทีรามิโก้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งไปเรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนหางครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ แบบนี้ โอเค ชึบ แบบนี้นะครับผม โอเค ทีนี้ถัดไปครับ จะได้ส่วน body มาเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งก็ต้องระวังขาหักระดับหนึ่ง ต่อไปครับ ส่วนที่เราดึงออกมาเมื่อกี้นี้ครับ ก็คือส่วนนี้นะ สิ่งที่เราจะทำครับก็คือเราจะนำ part ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีรูนะนำไปสวมเข้าบนหัวครับของเจ้ากาบูทิร่านี่นะครับ แบบนี้ โอเค พอใส่เรียบร้อยครับ ก็วางลง จากนั้นครับผมโอเคจับขาให้มั่นคงนะ ซึ่งค่อนข้างยาก แล้วก็นำสองอันนี้ครับประกบเข้าไป คือมันจะมีจอยตรงสองตรงนี้ใช่ไหมครับ จอยสองเนี่ยจะประกบเข้าไปนะครับ แบบนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผม เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เพราะงั้นซูมขึ้นสักเล็กน้อย โอเค อันนี้ครับจะเห็นว่าเป็นตัวหุ่นแล้วนะ ต่อไปครับ ส่วน แขนของ plezu-oh ครับ เราใส่ Press Cannon เนี่ยไปที่ฝั่งนี้ครับ ชึบแขนเรียบร้อยนะครับหนึ่งข้าง เดี๋ยวซูมลงนิดนึงนะครับ อีกข้างหนึ่งครับก็จะเป็นบุนแพ็กกี้นะครับ ซึ่งจริงๆสามารถเอาแขนอื่นมาใส่ได้ด้วย แต่ในเรื่องนี้ใช้แค่บุนแพ็กกี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม ชึบโอเค เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายคือเป็นส่วนหัวครับ ส่วนหัวครับผมอาจจะซูมให้ดูใกล้ๆไม่ได้นะวันนี้น่าจะขุ่นค่อนข้างหนัก เพราะฉะนั้นเรามาดูกันแบบนี้ดีกว่าครับ หัวครับก็คือกางสองอันนี้ออกชึบแบบนี้นะครับ จะเป็นหัวตัวนี้ครับคือหัวของบาคุเนสึเคียวริวจินนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปที่หัวได้เลย ชึบแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราซูมเข้ามาสักเล็กน้อยนะครับ เท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกับบาคุเนสึกันไตบาคุเนสเคียวริวจินนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหุ่นที่ต้องบอกว่าตัวใหญ่อลังการครับ แล้วก็เท่มากๆด้วยครับ โดยหุ่นตัวนี้ครับมีอาวุธด้วยกันครับถึง 3 อย่างด้วยกันครับ ก็คือเจ้านี้ครับบุนแพ็กกี้บอลนะครับที่แขนข้างซ้ายเพรสโอแคนนอนครับที่แขนข้างขวา แล้วก็หัวของกาบูทิร่าครับที่สามารถยิงพลัง หรือสามารถใช้กัดอีกฝ่ายก็ได้นะครับ เลยเป็นหุ่นหนึ่งในหุ่นที่เรียกว่าแข็งแกร่งอันดับต้นๆเลยครับ แล้วก็เป็นหุ่นร่างก่อนจะเป็นร่างสุดยอดด้วยนะครับของเคียวริวเจอร์นะครับผม โดยที่ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นหุ่นรบที่รวมร่างกันแล้วแข็งแกร่งนะครับ ยิ่งกว่าหุ่นตัวสุดท้ายที่ออกมาอีกนะครับ ตัวเปล่าๆเนี่ยคือแค่นี้ก็คือสุดยอดมากแล้วนะครับ เต็มไปด้วยพลังโจมตีอันมหาศาลครับ แล้วก็แต่ว่าข้อเสียคือค่อนข้างช้านะ แต่ว่าเรื่องของความอึดครับไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ เพราะงั้นนี่ก็เป็นหุ่นสุดยอดมากๆโดยที่จุดขยับครับก็จะมีส่วนแขนนี่นะครับ คือสามารถหมุนได้360องศาเลยแหละ แต่ว่าค่อนข้างจะลำบากในการทำนิดนึงนะครับ เนื่องจากหุ่นเนี่ยมันตัวใหญ่มากแล้วก็หนักมากนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะ ส่วนท่าไม้ตายครับแน่นอนครับก็ต้องมีท่าไม้ตายประจำตัวหุ่นท่าไม้ตายประจำตัวหุ่นตัวนี้ครับมีชื่อว่า จูเดนโคบาคุเรสึ Brave Finish นะครับ ก็คือจะเป็นแปลเป็นภาษาไทยก่อน มันแปลว่าปืนใหญ่สายฟ้านะครับ แล้วก็ Brave Finish ซึ่งท่านี้เนี่ยก็จะเป็นท่าที่กาบูทิราครับจะชาร์จพลังสายฟ้าไว้ที่ปากนะครับ ชาร์จไว้จนเต็มเลย แล้วก็สุดท้ายครับก็จะพุ่งพ่นพลังนะครับ เป็นหน้ากาบูทิราพุ่งเข้าไปใส่พวกเดบอสครับ แล้วก็ระเบิดตู้มภายในทีเดียวนะครับ เป็นท่าที่ต้องบอกว่ารุนแรงมากๆ แถมรุนแรงขนาดไหนก็คือสามารถยิงนะครับจนบอสใหญ่ในเรื่องคือตัวเดบอสเองเลยเนี่ยร่างแรกสุดครับระเบิดหายไปเลยนะครับ นี่คือหนึ่งในท่าไม้ตายสุดยอดที่รุนแรงสุดๆนะครับผม นอกจากนั้นครับก็มีท่ารองครับก็คือสามารถใช้ท่านะครับของเพรสโอได้คือ ท่าชาร์จยิงได้นะครับ หรือใช้บุนพักกี้บอลครับในการฟาดอีกฝ่ายนะครับให้แตกไปเลยก็ได้เช่นกันครับเรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งอาวุธและท่าไม้ตายนะครับน่ากลัวจริงๆครับหุ่นตัวนี้นะครับผม แต่ข้อเสียคือหนักนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงที่ขาจะพังเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับผมโอเคครับ และนี่แหละครับก็คือการรีวิวของวันนี้ครับก็คือบาคุเนสึเคียวริวจินนะครับหุ่นรบร่างรองสุดยอดที่ตัวใหญ่มากๆ แล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย